ผมมีความฝันนะครับ อยากมีบ้านหลังเล็กๆสักหลังหนึ่งนะครับ ที่ ทำขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใหญ่มากนะ ผมคิดว่าจะทำสักประมาณ กว้างนะครับ สักสามเมตรนะ ยาวสัก สี่จุดห้า เมตร อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ผมมีพื้นที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะเป็นการทำบ้านนะครับ เริ่มต้นในวันแรกเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะพามาดูตั้งแต่ต้น แล้วก็จะแนะนำวิธีการต่างๆที่ผมใช้ทำนะครับ เผื่อว่า จะไปเป็นแนวทางหรือไอเดียเนี่ยในการทำกันได้นะครับผม แล้วก็ต้องบอกว่าผมจะใช้เวลาว่างในวันหยุดนะครับ อาจจะไม่ได้ทำทีเดียวเสร็จเลย ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จเมื่อไหร่ก็ ก็คงเมื่อนั้นนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ทำตลอด แล้วก็อีกอย่างก็ต้องรอเรื่องวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่จะมาใช้ด้วยนะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับ พูดถึงเรื่องราคานะครับ ต่างๆที่ใช้วิธีการทำต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะทำเริ่มต้นอะไรยังไงนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์พื้นที่บริเวณตรงนี้ก่อนนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีทั้ง หญ้าแล้วก็ดินที่มันสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ เราต้อง ทำให้มันเท่ากัน แล้วก็เกลี่ยระดับให้ดีที่สุดนะครับผม ผมบอกเลยนะครับ แค่ขุดดินนี่ก็เหนื่อยมากเลยนะครับผม เราจะต้องเคลียร์ให้มันเรียบนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการวางตำแหน่งนะครับของ ตัวขนาดของบ้านที่เราจะสร้างนะ ก็คือเราจะเตรียมนะครับ เตรียมไม้มาสี่ท่อนครับ จากนั้นนะครับให้เราวางสองเสาแรกก่อน ซึ่งสองเสาแรกเนี่ยขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการวางแนวไหนนะครับ ซึ่ง ขนาดบ้านผมที่จะทำก็คือขนาด สี่จุดห้า คูณ สามจุดห้า นะครับ ดังนั้นแนวแรกเนี่ยผมก็จะ ตอกแนวแรกไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะวัดนะครับจากเนี่ยนะครับแนวแรกเนี่ยไปนะครับซึ่งแนวเนี้ยผมจะเอา สี่จุดห้า เมตรนะครับ ผมก็จะวัดไปเลยนะครับ สี่จุดห้า เมตรแล้วก็ไปตอกที่นู่นอีกทีนึงนะครับ วัดที่นี่จากนี่ไปเลยนะครับ เมื่อเราได้สองเสาแรกแล้วนะครับเราก็ลากเสาที่สามไปเลยนะครับเรากะให้มันแบบตั้งฉากกับแนวสองเสาแรกนะครับผม ส่วนเสาสุดท้ายนะครับเสาที่สี่เนี่ยผมจะทำการวัดนะครับจากเสานู้นนะครับมา สามจุดห้า มาตรงนี้นะครับแล้วก็จากเสานู้นนะครับ แล้วก็ลากมาที่เนี่ย สี่จุดห้า นะมันจะได้จุดที่มันซ้อนทับกากบาทกันตรงนี้ก็คือเป็นจุดของเสาที่สี่นะครับเราก็ตอกเสาลงไปเลยนะครับ ก็ต่อมานะครับเมื่อเราปักเสาทั้งครบเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องมาทำการเซตระดับนะครับโดยใช้สายยาง นะครับวัดระดับน้ำนะใส่น้ำเข้าไปในสายยางนะครับแล้วก็ใช้วิธีการก็คือเอาสายยางเนี่ยนะครับ ไปไว้ทั้งสองเสาเลยนะครับตรงนู้นนะแล้วทีนี้เราก็ดูระดับน้ำในสายยางนะครับแล้วก็ทำการ mark ไว้ก่อน นะครับ mark ระดับน้ำเสานี้ไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะไปทำการ mark ที่เสานู้นด้วย นี่นะครับ นี่เสานี้ก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับเราก็ทำการ mark เลยนะครับ เพื่อเป็นการเซตระดับให้เขานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปทำอีกสองสองเสาที่เหลือนะครับเสานู้นนะครับ กับเสานู้นใช้วิธีการเดียวกันเลยนะครับระดับน้ำของทุกเสาเนี่ยนะครับที่เราจะไปขีดเนี่ยต้องเท่ากันทุกเสานะครับผม ตอนนี้นะครับเมื่อเราได้เนี่ยระดับของ อ่าตัวเสาทุกต้นแล้วนะครับทุกทุกต้นแล้วนะครับผมจะขีดเส้นไว้นะทุกต้นเลยนะครับนี่ แบบนี้นะครับทุกต้นเราจะเอาใช้เอ็นนะครับ เอาเอ็นเนี่ยนะครับมาขึง ทุกเสาเลยนะครับให้เท่ากับตำแหน่งที่เราขีดไว้นะครับใช้เอ็นในการเซตระดับนะครับผมจะใช้เอ็นขึงให้ทั่วเลยนะครับ ทั้งสี่เสาเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมเนี่ย ใช้เป็นปูนนะที่ผมเหลือๆแล้วผมมาทำเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมไว้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะครับผมแนะนำให้ใช้อิฐบล็อกก็ได้นะครับแล้วเราก็ กรอก กรอกปูนให้เต็มในช่องทั้งสามช่องของอิฐบล็อกนะแล้วก็มาวางแบบนี้นะครับ หลักการนะครับเราจะเซตนะครับจากระดับ N เนี่ยไปถึง นะก้อนหน้าหน้าของปูนของเราเนี่ยครับให้เท่ากันทุกตำแหน่งนะครับผมจะวางทั้งหมดสี่ตำแหน่งพอวางสี่ตำแหน่งเสร็จปุ๊บผมก็จะเซตให้ทุกระดับเนี่ยเท่ากันนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไม้นะมาวางบนปูนตัวนี้นะครับผม จุดไหนที่มันสูงกว่าเราก็ขุดนะครับลงไปให้เท่ากันนะครับแต่จุดไหนที่มันต่ำเราก็เสริมดินหรือเสริมหินขึ้นมานะครับ ให้ทุกตำแหน่งเนี่ยมีความสูงที่เท่ากันนะครับอันนี้เป็นหลักการนะครับผม โดยเริ่มต้นนะครับผมก็จะยึดตำแหน่งหนึ่งก่อนนะครับให้ ให้ได้ระดับนะครับเท่าไหร่นะครับอย่างเนี้ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองนะครับเห็นไหมครับยี่สิบสองเซนนะครับผมก็จะไปวัดต้นอื่นๆนะ ที่เราเอาตัวหินนี้ไปวางนะครับให้ได้ยี่สิบสองเท่าๆกันนะครับ อันนี้เป็นเสาที่สองนะครับ หลังจากที่เราเอาหินมาวางแล้วเราก็วัดนะครับว่าได้ยี่สิบสองหรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้มันได้แค่ยี่สิบนะครับผมก็ต้องขุดดินลงไปอีกสองเซนนะครับผมเพื่อให้มันระดับเท่ากันเนาะ นี่ครับผมปรับแล้วนะครับมาดูนะต้องได้ยี่สิบสองนะครับนี่ครับ อยู่ประมาณยี่สิบสองนะครับ ไม่เกินห้ามิลนะครับดิฟกันได้นะผมจะเอาดิฟกันคือแตกต่างกันได้ไม่เกินห้ามิลนะครับอย่างเงี้ยนะครับประมาณยี่สิบสองโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมทำการเซตนะครับตัว ฐานนะครับฐานที่ใช้ปูนเนี่ย สี่มุมได้แล้วนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราต้องเซต ฐานอีกนะครับไม่ใช่แค่สี่นะ ผมจะทำเพิ่มอีกนะครับตรงกลางนะครับตรงกลางของแต่ละ แต่ละช่วงเสานะครับเนี่ยอย่างตรงนี้อีกหนึ่งนะครับ ตรงนี้ด้วยหนึ่งตรงนู้นอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนั้นอีกหนึ่งนะครับ เพิ่มอีกอ่าสี่จุดแล้วก็หลังจากที่เราตั้งตัวโครงไปแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มตรงกลางอีกหนึ่งจุดนะครับ โอเคนะครับต้องทำเพิ่มอีกสี่จุดนะครับผม ตอนนี้นะครับผมสามารถ วางนะครับตัวฐานปูนเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดแปดจุดนะครับแต่จุดที่เก้าเนี่ยผมจะทำหลังจากที่ผมวางโครงไม้ไปแล้วนะครับทั้งสามอันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็แนะนำนะครับที่บอกไปคือทุก ทุกฐานนะครับต้องเท่ากันนะครับที่ยี่สิบสองนะครับ ของเราใช้อ้างอิงระยะที่เท่าไหร่ก็ต้องให้ได้เท่านั้นนะครับทุกทุกฐานเลยนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมทำการตัดไม้แบ่งครึ่งมานะเป็นขนาดสามนิ้วนะครับ มันจะเป็นหน้าสามนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้หน้าหกเลยเนี่ย มันน่าจะไม่พอนะไม้ที่เรามีอยู่แล้วมันก็จะเปลืองด้วยนะครับ ไม้แผ่นหนึ่งก็ตกมาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผ่าแบ่งครึ่งมาก็ตกท่อนหนึ่งนะครับยาวประมาณเมตรไอ้สองเมตรสี่สิบก็ท่อนละสามสิบบาทนะครับ ไม่ใช่สิท่อนละหกสิบบาทนะครับตกแล้ว ทีนี้นะครับผมต้องคิดรูปร่างของบ้านที่เราจะทำก่อนนะครับเดี๋ยวผม ไปลองคิดก่อนว่าจะทำให้ออกมารูปแบบไหนนะครับผม ตอนนี้นะผมได้รูปแบบแล้วนะครับบ้านที่ผมจะทำนะครับจะเป็นทรงประมาณนี้นะ แต่ทีนี้นะความยาวของไม้ผมมันยาวแค่เต็มที่เนี่ย สองจุดสี่ เมตรนะครับผมต้องต่อไม้นะครับตรงคานล่างตรงนี้ต้องต่อ นะครับตรงนี้ก็ต้องต่อเหมือนกัน ต่อนะครับอย่างอันนี้ไม่ต้องต่อเพราะมัน สองจุดหนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ต้องคำนวณอีกทีว่าระยะมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราต้องต่อไม้อีกนะครับตรงนี้ต้องก็ต้องต่อเหมือนกัน โอเคนะครับเดี๋ยวไปต่อไม้ก่อนนะครับ
ก็หลังจากที่ผมนะครับทำการออกแบบนะครับลักษณะของบ้านเนี่ยนะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เริ่มทำการต่อไม้ต่างๆนะครับตามขนาดที่ผมต้องการนะครับแต่ต้องบอกว่าความสูงของบ้านเนี่ยที่เห็นในคลิปที่ผมบอกไปนะผมได้ลดขนาดลงมาอีกนะครับเพราะว่ามันผมคิดว่ามันสูงเกินไปนะ จากขนาดที่ผมให้ดูเนี่ยผมลดมาอีกประมาณ ข้างละหกสิบเซนนะครับถ้าใครจะทำก็ลองดูนะครับผม ถัดมาผมก็เริ่มเคลียร์ตำแหน่งนะครับที่ผมเนี่ยจะวางตัวโครงสร้างนะครับที่มันขวางต่างๆเนี่ยผมก็ทำการตัดกิ่งไม้นะครับ ที่มองแล้วว่ามันจะกีดขวางการทำงานของผมนะครับออกนะครับผม จากนั้นนะครับก็เริ่มเอาไม้นะครับที่ตัดตามขนาดต่างๆนะครับแล้วก็ที่ผมได้ ออกแบบไว้เนี่ยนะครับมาเริ่มทำการยิงนะครับสกรูนะครับยึดเข้าไปนะครับ ก็บางตำแหน่งเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการคว้านนะครับ รูเข้าไปด้วยเพื่อฝังหัวนะครับ
ก็ตรงนี้นะครับที่ผมจะยิงนะครับ ตรงฐานเสาเนี่ยผมจะต้องเอ่อทำหัว เจาะเข้าไปเป็นเคาน์เตอร์บอลแบบนี้ด้วยนะ เพราะว่าผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ยิงเข้าไปนะเพื่อยึดตัวเสาของเราเนี่ยให้มันแน่นนะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นสกรูนะครับ ที่ยาวอยู่ประมาณสักแปดนิ้วนะครับ ราคาตกตัวละเจ็ดบาทนะครับ ยิงเข้าไปเลยนะครับ
ก็สำหรับนะครับการตัดขนาดของไม้ต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับรูปทรงที่เราต้องการที่จะสร้างนะครับผมอย่างของผมเนี่ยมันก็จะมีตัดเป็นองศาอะไรต่างๆเนี่ยที่ ที่หลายองศาอยู่นะครับสำหรับใครที่จะทำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยต้องการลักษณะของตัวโครงสร้างเป็นแบบไหนนะครับแต่ถ้าใครต้องการที่จะทำโครงสร้างลักษณะของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามนะครับมาแนะนำว่าวิธีการตัดไม้นะครับแต่ละส่วนเนี่ยมันต้องมีขนาดเท่าไหร่กันบ้างนะครับผม ก็สามารถที่จะถามได้นะครับผมในส่วนของลักษณะโครงสร้างที่ผมทำนะครับ ถัดมานะผมก็เริ่มยิงโครงสร้างนะครับตามแบบที่ผมได้ทำไว้นะในส่วนของตัวมุมต่างๆเนี่ยผมก็เพิ่มความแข็งแรงนะครับโดยการใช้ตัวไม้นะครับ นะครับตีพาดเข้าไปเลยนะครับเพื่อเป็นการยึดนะครับโครงสร้างเนี่ยให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็เสริมไปด้วยในการตอกตะปูอัดเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงสร้างของเรา แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาเลยว่า เราไม่สามารถที่จะขึ้นโครงสร้างตัวนี้เนี่ยคนเดียวได้นะผมลองยกขึ้นแล้วก็ไม่สามารถทำได้นะก็เลย มีน้องชายนะครับมาช่วยนะครับช่วงเย็นนะครับก็มากับแฟนแล้วก็ลูกนะครับ ก็มาที่บ้านนะก็เลยให้เขาเนี่ย มาช่วยนะช่วงนี้ก็น่าจะมาสักบ่ายสามครึ่งแล้วนะครับผมก็พอดีเลยนะครับก็มีคนที่มาช่วยยกมาช่วย ประกอบตัวโครงสร้างเนี่ยทำให้ผมทำงานได้เร็ว ขึ้นเนี่ยสองสามเท่าตัวเลยนะครับ ซึ่งโครงสร้างที่ผมจะทำเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมจะทำเนี่ยทั้งหมดสามโครงสร้างนะครับ สามโครงแบบนี้นะเป็นรูป ลักษณะของตัวโครงของเราออกมาทั้งสามอันแล้วเราเราจะเอาโครงเนี่ยที่ได้นะครับทั้งสามตัวเนี่ยมาตั้งนะครับตามตำแหน่งที่เราวางตัวปูนของเราไว้นะครับที่เราวางตามผังของเราไว้นะครับ นะครับก็จะทำการประกอบไม้ต่างๆที่เราได้ทำการออกแบบไว้นะครับอันนี้ก็ต้องลองดูด้วยว่า ตำแหน่งต่างๆเนี่ยเราอยากให้ไม้หันออกไปส่วนไหนอะไรเงี้ยเราต้องลองพิจารณาดูว่านะครับแต่ละส่วนนะครับของไม้เนี่ยเราควรที่จะวางแบบไหนนะครับอย่างของผมเนี่ยก็ มีการ ปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆไปมาเนี่ย หลายอย่างเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมอยากเสนอเป็นแนวทางนะครับ หรือเป็นไอเดียนะสำหรับใครที่ อยากจะทำเพราะผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกันนะ มีความอยากจะทำบ้านขึ้นมานะครับ สักหลังหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีทั้ง สิ่งที่ไม่ดีหรือว่ามีสิ่งที่อาจจะนำไป ไปใช้กันได้นะครับ ผมก็ลองดูนะครับว่าอันไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมรวมถึงเรื่องวัสดุต่างๆที่เราเอามาใช้ด้วยที่ผมเอามาใช้เนี่ยก็ต้องบอกว่าผมก็ยอมรับเรื่องของ ความ ที่เราต้องนะเผชิญกับตัว สิ่งต่างๆ เช่นปลวกเช่นอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลนะต้องหาวิธีการป้องกันเรื่องนี้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับผมก็เริ่มตั้งโครงสร้างนะครับ ตัวนี้ ผมจะใช้ไม้ฐานล่างนะครับ ตัวที่มายึดกันเนี่ยเป็นไม้ขนาด สามนิ้วครึ่งนะครับผมที่มายิงตรงฐานล่างนะซึ่งแผ่นนี้เนี่ยผมซื้อมาแผ่นละนะครับเป็นท่อนหนึ่งอะท่อนละประมาณแปดสิบบาทนะครับ อันนี้ผมก็ทำถึงตอนกลางคืนเลยเนาะ ก็ในคลิปนี้เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ หรือว่าใต้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะพยายามแนบค่าใช้จ่ายนะครับ ที่ผมใช้ในคลิปนี้เนี่ย เข้าไปให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ผมใช้ในคลิป นี้นะครับ มีค่าอะไรบ้าง แล้วก็ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผม ก็นะครับสำหรับวันนี้ผมก็น่าจะจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ เป็นตอนที่หนึ่งของผมนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบ้านด้วยตัวเองนะครับ ผมก็หวังว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยอาจจะมีประโยชน์นะครับ มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเลือกและพิจารณาดูนะครับ ผมว่าสิ่งไหนที่มันดีเอาไปใช้ได้ สิ่งไหนไม่ดีก็อย่าทำตามนะครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ช่วยติดตาม อี พี ถัดๆไปด้วยนะครับ ผมก็ผมจะมาใช้เวลาว่างในวันหยุดมาทำนะครับ
ช่วงเย็นนะครับ ได้น้องชายมาช่วยนะครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะจบไปประมาณนี้ครับ ตั้งแต่เช้ายันมืดนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มทุ่มครึ่งนะครับ ก็ช่วยติดตาม อี พี หน้าด้วยนะครับ อี พี นี้น่าจะขอจบไว้ประมาณนี้ ก็หวังว่าจะมี ประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ